วันนี้ พอดีน้องเคเบิ้ลมาทำว่าวหลาใบนะครับ พี่ลีว่าอีทำว่าวปากนังตักตัวนะครับ เนี่ยมาดูสถานที่ทำว่าวของพี่ลีนะครับ เนี่ยครับ นี่ไม้ไผ่ วัตถุดิบ เนี่ยครับ ครึ่งวันแล้ว ปล้ำกัน เนี่ย 5 โมงเย็นแล้วนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ แต่ทำไมปีกไม่แข็งเยอะนะครับ ลองแลก่อน ต้องหัดทำไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะการที่เหลาว่าวให้ได้ ปีกให้ได้ ทรงให้ได้ ต้องใช้เวลานะครับ นี่ติดได้เลย เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เอา ครับ เนี่ยขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ เละครับ แต่ว่าควันนะครับ พอดีน้องก็เพิ่งหัดทำนะครับ ว่าวหลาใบ เรียบร้อย ต้นไม้นะครับ เนี่ยครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ หลบลมแล้วครับ ไอ้ย่า หลบลมแล้วครับ หลบลมแล้วครับ หลบลมแล้วครับ